เอาละครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Audition Dance and Date อีกแล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์พูดถึงเรื่องกิจกรรมที่เขารับสมัครอ่า Family นะครับผมในเกม Audition เนี่ยมันก็จะมีอ่าเรื่อง Family ถ้าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็จะเป็นคล้ายๆกิลอะไรอย่างนี้เนาะเอาไว้แบบให้ให้เราเป็น Community ในเกมเป็นเป็นกลุ่มในเกมกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะ fam ตอนนี้ผมก็มี fam อยู่นะ ผมมีป่าวะ มีสิ ไหนว่า fam ดูตรงไหนวะ นี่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 กดเข้ามาตรง Community ตรงนี้ แล้วก็ fam ตรงนี้ นี่ตอนนี้ผมอยู่ fam อะไรไม่รู้ว่าผมกดสมัครเข้ามา fam เขานานแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ให้ Family เขาเลยนะ เออ นี่ แล้วเกม Audition ตอนเนี้ยเขาเปิดรับสมัคร นี่ตอนนี้ Audition Date เอ้ย Dance and Date ตอนนี้เขาเปิดมารับสมัคร Exclusive Fam รับสิทธิพิเศษมากมายกว่าเดิมนะครับผมเปิดรับสมัครแล้ววันนี้มาเลย ใครที่มี Family เล่นเกม Audition อยู่ก็สมัครเข้ามาได้ ระยะเวลานะครับผมเปิดรับสมัครตั้งแต่ เจ็ด ตุลาถึง สามสิบ นะครับผมประกาศรายชื่อ สามสิบเอ็ด ตุลา วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็หัวหน้า fam เนี่ยก็หรือตัวแทนที่ทำการลงทะเบียนเข้าร่วม Fam Exclusive Family ได้ที่นี่ก็กดกดตรงนี้เลยเราก็จะลิงก์ไปหน้าลงทะเบียนนะเราก็กรอกข้อมูล Family ของเราลงไปในนี้ แล้วก็ Family เนี่ยต้องเลเวลสิบ ขึ้นไป fam ต้องมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบห้า คนขึ้นไป สมาชิกภายใน fam ต้องมี สิบห้า คนขึ้นไปเอ้ยเลเวลสิบห้า ขึ้นไปเออมีมีสมาชิก ยี่สิบห้า คน มีแต่ละคนเนี่ยเลเวลสิบห้า ขึ้นไป มีช่องทางการสื่อสารเช่นกลุ่ม Facebook ของ Family เรา หรือว่ากลุ่ม ไลน์ Discord อะไรอย่างนี้ต้องมีสักช่องทางหนึ่งนะ สามารถเข้าร่วม Discord กับทีมงาน fam ได้นะฮะ ถ้าเราสมัครเข้าไปแล้วเขาก็จะดึงเราเข้าไปใน Discord ที่เอาไว้คุยกันเกี่ยวกับ fam นี่แหละจะมีกิจกรรมต่างๆในแต่ละเดือนให้เราทำเนาะขั้นตอนการรับสมัคร Google Form ชื่อ fam เนี่ยเขาใส่อันนี้คือขั้นตอนการรับสมัครก็ใส่ชื่อใส่อะไรรายละเอียดไปตามนี้นั่นแหละ แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับผมหลังจากที่เราสมัครเข้าไปแล้ว สนับสนุนคูปองโค้ดประจำเดือนนะครับผมสนับสนุนคูปองโค้ดในการจัดกิจกรรมประจำเดือนของ fam เฮ้ยดีว่ะ ถ้าเรามี fam แล้วเนี่ยเราก็อยากจัดกิจกรรมในใน family ใน fam ของเราเนาะเขาก็จะให้ item มาให้เรามาจัดอย่างนี้ เงินทุนและ item โค้ดสนับสนุนการจัดตั้ง meeting เฮ้ยเฮ้ยมีมีเงินทุนแบบให้เราไป meeting fam ด้วยเหรอ เฮ้ยดีจังอะ่ะเฮ้ยอุ้ยเอ้ยผมอยากมีผมสร้าง Family แล้วสมัครมาเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ใครจะเข้ากับผมอ่ะอืมรางวัลพิเศษสำหรับอ่า Fam Award นะครับผม สิทธิประโยชน์ของกิจกรรมพิเศษอีกมากมาย ผู้เข้าร่วมมีอ่า Exclusive Fam เท่านั้น ตัวอย่าง item Fam Award นี่ตัวอย่าง item เขาจะให้ปีกมา เก้าสิบ วัน Fam Award น่าแบบน่าจะคัดในแต่ละเดือนนี่นะฮะ item นี้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้และมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละเดือน อ๋อ แต่ละเดือนก็จะมีการคัดเลือก Fam Award นะว่าใครทำคะแนนหรือทำ rank ทำอะไรตามที่เขากำหนดได้ แล้วก็ตัวอย่างคูปองโค้ดประจำเดือน อุ๊ย อันนี้ประจำอ๋อเขาก็จะมี rank ของ fam ให้เราทำนะเขาเขาจะมีภารกิจนั่นแหละ ให้ Family เรามาทำแล้วเราทำได้ rank อะไรเราก็จะได้ไอเทมตามนี้ ถ้าได้ rank S เนี่ย ได้เงินเดนสองแสนได้ ruby สองร้อย ได้ Magic Card Ticket หนึ่งอันแล้ว rank A ก็ตามนี้ นี่ของรางวัลก็ตาม rank เลย แล้วก็ในแต่ละเดือนเห็นไหมเขามีให้ทุกเดือน ตัวอย่างโค้ดคูปองสนับสนุนกิจกรรมประจำเดือนอุ้ยมีสัตว์เอ้ยถาวรเหรออุ้ยดีจัง rank S อะได้สัตว์เลี้ยงถาวรได้ได้กระเป๋าถาวรเป็นปีกนะ ได้ ruby ห้าร้อยเงินเดนห้าแสนอู้ดีจังเลยอยากมี family อันนี้อ๋อถ้า rank A ก็ได้แค่สามสิบวันอุ้ยผมอยากทำ family เลยอะของรางวัลดีมาก อืม แต่ว่าไม่น่ามีเวลาเล่นอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมอ่า Exclusive Fam นะผมใครที่เล่นเกม Audition อยู่แล้วมี Family หรือมีเพื่อนๆที่เราเล่นกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ลองรวมตัวกันสร้าง Family สร้าง fam เนาะแล้วก็ให้ได้ สิบห้า คนขึ้นไปอ่ะแล้วก็ลองมาสมัครดูนะผมเขาจะมีไอเทมสนับสนุนให้ ถ้าเราเล่นอยู่แล้วนะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเกม Audition Dance and Date ที่เขาอัปเดตเข้ามาก็มีหลักๆเลยจะมี สอง อันจะมีอ่า Extreme Electronic Creator Extreme อะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็ fam อ่า Exclusive Fam นะครับผม นี่เดี๋ยวผมขอดู fam ผมสิ fam ผมอยู่ไหนวะ อ่า fam ผมนี่โอ้มีเลเวลห้าสิบคนนี้เป็นหัวเหรออ๋อ master นี่คนนี้เป็นหัวนี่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 โอ้เลเวลห้าสิบแต่ไม่ได้ on มาห้าสิบหกวันแล้วอะเอา fam ผมมันน่าจะร้างแล้วมั้งเนี่ย มีคนกี่คนสิบเอ็ดคนเองไม่ถึงสิบห้าคนน่ะ เออไม่ถึงสิบห้าคนน่ะ ผมออกแล้วไปสร้าง fam เองไหมมีใครจะเข้ากับผมไหมถ้าผมสร้าง fam นี่มีใครจะเข้าไหมเออเราจะได้ไอเทมโค้ดมาจัดกิจกรรมอะไรอย่างงี้ทุกทุกเดือนเนาะเอ้ยน่าสนใจดีว่ะ น่าสนใจดี เออเดี๋ยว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 ขอดูก่อน เดี๋ยวขอลงคลิปนี้ไปก่อน ถ้ามีคนสนใจเยอะเดี๋ยวผมสร้าง Family แล้วเรามาเล่นกันนะ เป็น Family ของของของผมที่สร้างแล้วเราแบบมาเล่นกันแจกไอเทมโค้ดอะไรอย่างนี้น่าจะสนุกเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เราส่วนนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย